สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่าเด้อ วันนี้มากินบัวลอยรอบดึก บัวลอยไข่หวาน มีเผือก มีไข่หวาน
เข้าไปทำไมโดม ฮะ เข้าไปทำไม
ก็มีลูกอะไรเนาะนี่
เข้าไปทำไม กินข้างนอกอะดีแล้ว
แล้วก็นี่
เกลียดเช็ด
มะพร้าวเนาะค่ะ มะพร้าวอ่อน ถั่วแดง บัวลอยไข่หวาน มา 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 มากินด้วยกัน
อะไรของมึงวะ ย่าถ่ายอยู่
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรเนาะนี่ ลูกบัวมั้ง เผือก อร่อยหวานมัน นี่มะพร้าวอ่อน หวานมันพี่น้อง บ่หวานปานใด น่ากิน น่ากิน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเนาะ บัวลอยไข่หวานรอบดึก ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คุณย่าเดินต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามชมบัวลอยไข่หวานนะคะ อร่อยอร่อย สวัสดีจ้า บายบาย บายบายนะคะ